สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทรนนทภาครับวันนี้ พาท่านผู้ชม มาไหว้พระกันนะครับเราอยู่ที่ วัดภูมินทร์ อำเภอเมือง จังหวัดน่านครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในวัดกันเลยครับ ไปตามมาเลยครับ
บริเวณหน้าถนน นะคะ หน้าวัด รับนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ขายของที่ระลึกนะคะฝั่งตรงข้ามของวัดนะคะ จะเป็น ร้านอเมซอนนะคะ ฝั่งตรงข้ามนะอ่าทีนี้เราหมุน สามร้อยหกสิบ องศากันแล้ว แล้วก็พาท่านผู้ชม เดินเข้าบริเวณวัด
ด้านหน้าของวัดนะครับก็จะมี ร้านขายของ มีที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ แล้วก็มีรถรางนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาเราจะพานั่งรถราง ชมตัวเมืองน่านกันนะครับเดี๋ยวเข้าไปภายในวัดกันครับ
ทางเข้านะคะ ถนนเดินเข้าไปด้านในแล้วก็ทาง ขวามือ
เป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ อันนี้ก็จะมีจุด จะมีจุด ดอกไม้ คราวนี้เราก็จะร่วมทำบุญบูชาพระศิวลีนะครับอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ คาถาบูชาพระศิวลีทำบุญด้วยกันครับ สาธุสาธุ ครับ และคาถาบูชาพระศิวลี ศิวลีจะมหาเถโร เทวตานระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ ศิวลี จะมหาเถโรยักขาเทวา พิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสทาศิวลีเถรัสสะอหังคุณัง สวัตติลาโภพระวันตุเม
วันตุเม
ไปเราไปเอา
พระศิวลีค่ะ ขอมีชื่อเสียงด้านการค้าขายแล้วก็โชคลาภ
สาธุ สา
เพราะฉะนั้นพี่ขอเลย
สาธุครับ สาธุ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 
ใช่ มีโชค
ครับจุดตรงนี้เป็นจุดตรงนี้เป็นจุดอะไรครับ
อันนี้เป็นจุดดอกไม้ธูปเทียนกราบพระข้างบนพระวิหารนะครับ จุดบริการนักท่องเที่ยว อันนี้จะเป็นเป็นของทางวัดทั้งหมด
ครับเนี่ย
อันนี้ก็ร่วมทำบุญด้วยตามศรัทธา
เอาเอาเอาเงิน
เพราะ
ขึ้นไปกราบพระข้างบนพระวิหารเลยครับ
ทำบุญไว้ตรงไหน
ข้างบนเขาก็จะ
ค่ะ
ครับ
มีขั้นตอนอยู่เนาะว่า
แล้ว
ครับ
ทำยังไง
ใส่ตู้บริจาคตรงนี้เหรอคะโอเค
กราบพระแล้วก็วะค่ะ
ตู้ตรงนี้นะครับ สาธุตรงนี้เราก็จะเป็นตู้บริจาคนะครับ ก็ตามกำลังศรัทธานะครับไม่ได้บังคับว่าจะใส่เท่าไหร่ใส่เท่าไหร่ก็ได้
ดอกไม้พร้อมธูปเทียนแต่ธูปเทียนไม่มีการจุดนะครับรณรงค์ไม่จุดธูปเทียนแล้วนะคร
นะครับ
วางับูชา
บ
ครับวางเฉยๆ
เฉย
กราบบูชาเฉยๆเสร็จแล้ววางไว้บนพานข้างบนได้เลยนะครับ
เนาะ
พระประธานข้างบนมีทั้งหมดสี่ทิศนะครับไปกราบทิศไหนก็ได้นะครับ
ครับ ครับผม
เหนือออกตกใต้
โอเค
เชิญเลยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ นี่ครับเราได้แล้วครับดอกไม้ธูปเทียนข้อปฏิบัติเมื่อกี้
อ่านี่ครับ
นะครับเจ้าหน้าที่พี่เขาบอกว่าดอกไม้ธูปเทียนวางได้ทั้งสี่ทิศเลยแต่ว่าธูปเทียนห้ามจุด
ครับรณรงค์ไม่จุดธูปเทียนแล้วนะครับ
รณรงค์รณรงค์ห้ามจุดธูปเทียนเราก็เอาไปวางได้ตามปกตินะครับ
ครับ
โอเคครับนี่ครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ จุดตรงนี้จะเป็นบูชาน้ำมันตะเกียง งดจุดธูปเทียนขอบพระคุณมาก ตอนนี้ก็มากับช่องพิมรดาสามหกห้านะครับ นะครับข้อควรปฏิบัติ แต่งกายให้เรียบร้อยกรุณาถอดรองเท้าห้ามนำอาหารเครื่องดื่มขึ้นอุโบสถ ครับในส่วนตรงนี้นะครับ ท่าน สุภาพสตรีนะครับนุ่งสั้นมานะครับท่านก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ นี่ครับมีผ้าถุงให้เปลี่ยนครับ ไปเดี๋ยวเราตามเข้าไปเลยครับเราได้ดอกไม้แล้วนะครับ ถอดรองเท้านะครับรองเท้าก็ถอดให้เป็นระเบียบ ไปเราตามเข้าไปเลยนะครับ ครูอ๋องเป็นไงบ้าง
ครับโอ้
บรรยากาศวันนี้
บรรยากาศที่ เป็นวัดที่สวยงามนะครับ เก่าแก่แล้วก็มีประวัติศาสตร์ ต้องดูได้จากรอยจารึกของภาพวาดที่ผนังครับ
โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปข้างในก่อนนะครับ
เชิญด้านในครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าสามารถที่จะบันทึกภาพบันทึกวิดีโอได้นะครับขออนุญาตแล้วนะครับ สาธุสาธุขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเข้ามาข้างในนะครับ สวยงามมากครับ สาธุ วันนี้ก็พา เอฟ ซี มาชมบรรยากาศภายในวัดภูมินทร์ อำเภอเมืองจังหวัดน่านครับ
ลูกชาย ลูกชายถ่ายให้ครูมั้ง อ่ะกล้องพีไงอันนั้นก็ได้มาพี่พี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอ ถึงซึ่งพระพุทธพระธรรม และพระสงฆ์เป็นที่พึ่งข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชา พระคุณขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเสียสละ สะสมบารมี นับชาติมิถ้วนตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ประกาศธรรมนำเวไนยสัตว์ออกจากสังสารวัฏ พร้อมกราบพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ขอตั้งสัจจะอธิษฐานด้วยอานิสงส์แห่งบุญผลบุญนี้ จงเป็นปัจจัยให้ได้ซึ่ง ถึงซึ่งพระนิพพานแม้ต้องเกิดในภพชาติใดๆ ขอเกิดภายใต้ร่มเงาแห่ง บวรพระพุทธศาสนาได้พบสัตบุรุษผู้รู้ธรรมอันประเสริฐมีกรรมสัมพันธ์ที่ดี ได้เกิดท่ามกลางกัลยาณมิตรห่างไกลจากคนพาล มีโอกาสฟังธรรมประพฤติธรรมจนเป็นปัจจัยให้เจริญด้วย สติปัญญาญาณตามส่งชาตินี้และชาติต่อไปจนถึงพระนิพพานถึงกาลอันควรเทอญ กรรมใดๆที่ล่วงเกินพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และสรรพสัตว์ทั้งหลายในอดีตชาติก็ตามปัจจุบันชาติก็ตาม กราบขออโหสิกรรมทั้งหมดทั้งสิ้น ขออุทิศกุศลผลบุญให้แด่ท่านผู้มี พระคุณญาติพี่น้องเจ้ากรรมนายเวรตลอดจน ท่านที่ขนขวายในกิจที่ชอบ ในการดำรงรักษาไว้ซึ่งประเทศชาติพระพุทธศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์ทั้งที่เป็นมนุษย์และอมนุษย์ขอให้ท่านทั้งหลายดังกล่าวนามมานั้นจงมีแต่ความสุขสุขทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ ผนัง ภายในวัด ขึ้นได้สองทาง สำหรับวัดภูมินทร์นะครับก็ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับอีกวัดหนึ่งนะครับที่ เมื่อ ทุกท่านมานะครับก็จะต้องมาแวะวัดแห่งนี้นะครับ วัดภูมินทร์ก็เป็นวัดชื่อดังนะครับที่มี ของภาพวาดฝาผนังนะครับปู่ม่านย่าม่านหรือภาพกระซิบรักบรรลือโลก นะจนเป็นภาพ วาดที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของเมืองน่านนะครับก็เดี๋ยวเขาจะพาไปดูนะครับว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ครับวันนี้เราก็จะถวายสังฆทานนะครับในวัดภูมินทร์นะครับ
ครับผมเดี๋ยวคุณโยมตั้งนะโมสามจบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวว่าตามนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
เดี๋ยวเอ่ยชื่อตัวเองนะครับข้าพเจ้า
ข้าพเจ้านายอธิภัทร นนท
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ทั้งที่มีชีวิตอยู่
ทั้งที่มีชีวิตอยู่
และล่วงลับไปแล้ว
และล่วงลับไปแล้ว
อันมีบิดามารดาเป็นต้น
อันมีบิดามารดาเป็นต้น
ตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวร
ตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ เดี๋ยวคุณโยมยกที่บนพานแล้วประเคนนะครับ สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวคุณโยมที่กรวดน้ำเดี๋ยวได้นะครับ
มีน้ำไหมนะ มีอยู่มั้งน้ำข้างใน
มีไหมครับ
น่าจะมีอยู่
ครับ ผมเดี๋ยวคุณโยมตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะครับ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรณโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังชยสิทธิทานังลภังโสถิงภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวัสตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สาธุสาธุสาธุ ครับผมเดี๋ยวเอานั้นนอกจากก็หลวงพี่จะมอบเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดภูมินทร์แล้วก็อดีตเจ้าคณะจังหวัดน่านนะครับ เดี๋ยวมอบให้ไปคุณโยม
ครับผมขอให้สิริมงคลโชคดีมากนะครับ เดี๋ยวคุณโยมแบมือนะครับ
ครับผม สาธุสาธุครับ ก็คือท่านรูปเหมือนท่านก็จะอยู่ข้างๆครับผม ครับ
จ้า
น้ำเดือดเทด้านหน้าก็ได้ครับด้าน
โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พา ท่านมา ชื่นชมนะมากราบไหว้พระมาทำบุญ ที่วัดภูมินทร์นะครับสำหรับวันนี้ อี พี นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ พาท่านผู้ชมมาชมวันนี้อากาศกำลังแดดเลยครับสวัสดีครับ